ที่เกาหลี โอเค เอาละเราจะเริ่มจัดกระเป๋ากันนะคะ
ก็ผมแบบสีดำมาก นี้ในเกตนะ ก็คือกูเจอมาม่าร้อยเก้าบาท
One, two, three, four. Baby, got me looking so crazy. 빠져버리는
Ready with me คือตื่นเต้นกับทริปนี้มากจนเลิกตื่นเต้น จนตอนนี้เริ่มจะไม่ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ค่อนข้างไฟลนมากนะทุกคนวันนี้ เพราะว่าอีก สี่วัน สี่วันเราจะบินแล้วกระเป๋ายังไม่ได้เริ่มจัดเลย แต่ว่านอกนั้นอย่างอื่นก็คือเสร็จแล้วแล้วก็มีเรื่องเอกสารอีกนิดหน่อย เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปเก็บไว้ให้ตัวเองดูด้วย แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วยสำหรับเรื่องของการจัดกระเป๋านะ ก็ช่วงเดือนพฤษภาที่เกาหลีเราเช็คมาแล้วอุณหภูมิอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ขึ้นไป แล้วก็เออเราจะมา ให้ดูบางช่วงบางตอนด้วยว่าก่อนที่จะไปเกาหลีอ่ะเราเตรียมตัวอะไรบ้างในเรื่องของหน้าตาปักผมเล็บอะไรอย่างนี้ ก็พวกการเลือกชุดอะไรเงี้ย คือกะว่าจะเอาชุดไปไม่เยอะ เพราะว่าจะไปช็อปที่นู่นด้วย เพราะฉะนั้นนะแผนการช็อปของเราอ่ะก็จะอยู่วันแรกๆที่ไปถึงเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลย คือตั้งแต่ไปทำมาตรงเล็บทุกอันเลย แล้วก็เราอะต่อเล็บด้วยใช่ปะก็คือทนมากเกรอบที่แล้วที่ไปต่อมาสามวีคยังไม่หลุดสักเล็บจนฉันอะทนไม่ไหวเอง นั่งแงะเองค่ะ ดีจริงๆ สมราคา ก็ที่เราทำมาลายนี้อะติดอะไหล่ทุกนิ้วเลยนะ จะอยู่ที่เจ็ดร้อยอันนี้พี่ใหม่ลดให้ด้วย ก็อย่างแรกเลย เราจะพูดถึงเอกสารในการไปเกาหลีช่วงนี้กันก่อนนะ เอกสารที่จะต้องใช้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวเอกสาร เราก็ได้ทำการรวบรวมไว้เป็นแฟ้มแบบนี้เลยทุกคน ก็คือสิ่งแรกที่ต้องจัดการคือ KETA ซึ่งทริคของเราก็คือแนะนำให้จองล่วงหน้าหลายๆเดือน ห้ามงานร้อนงานไวแบบเดือนหน้าจะไปเดือนนี้ค่อยทำ KETA ห้ามเด็ดขาด เพราะว่า หลายคนที่ไม่ผ่านทำสองรอบก็ไม่ผ่านสามรอบก็ไม่ผ่านมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาทุกคนแล้วถ้ายิ่งเราจองใกล้ๆวันอ่ะ มันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงพวก booking โรงแรมหรือว่า booking สายการบินอ่ะไม่ได้อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มโดนค่าปรับหรือว่าค่าธรรมเนียมใดๆก็ตามนะคะ ก็อย่างเราอ่ะเราจองล่วงหน้าข้ามปีเลยแม่ คือฉันก็จองตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่างแรกเลยคือเราเอาโรงแรมเป็นหลัก ปุ๊บใช่ไหม ตามด้วย KETA แล้วก็ตามด้วยตั๋วเครื่องบินนะ แล้วก็ ที่เราได้ยินมานะจากคนใกล้ตัวเราก็คือ
ถ้าใครที่แบบทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัด โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานอะจะผ่านค่อนข้างยาก ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไม
แต่ว่า trick หนึ่งที่เราอยากจะมาบอกก็คือเราพักโรงแรมที่ไหนเราไปกับทัวร์หรือไปเองเราไปกับใครบ้างอะไรเงี้ยตรงนั้นอะให้ add ชื่อเพื่อนทุกคนที่ร่วมทริปไปกับเราด้วยไปด้วยนะมันจะเป็นการ confirm ให้เขาเลยว่าเราไม่มีทางที่จะแบบเป็นผีน้อยล่องลอยอยู่บ้านเขาต่อแน่นอนทุกคนซึ่งเราอะใส่ในส่วนนั้นไปด้วยเราไปกันไปกันแค่สองคนนะเราก็ใส่เพื่อนก็ใส่ก็คือไม่ถึงสามวันทุกคนแอปพูฟแล้วไวมาก ก็อันนี้เป็นหนึ่ง trick ที่อยากให้ไปลองดูกันแล้วก็ตัวรูปรูปก็สำคัญมากรูปเน้นย้ำว่าให้ชัด ชัด ชัดและไฟล์ให้ถูกต้องเราจำไม่ได้ว่ามันยี่สิบเมกะไบต์อะไร something อะนั่นแหละรูปกับตัวใส่ที่ให้ลิงก์ว่าเราไปกับใครบ้างอันนั้นคือสำคัญมากอ่ะจบไปในเรื่องของ KETA สองเราก็ได้มีการหาข้อมูลว่าตม.เนี่ยเขาจะต้องการอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือ Booking โรงแรมตัว Booking สายการบินทั้งขาไปขากลับอันนี้เราก็เตรียมเผื่อไว้ด้วยแล้วก็ใบรับรองจากที่ทำงานในกรณีที่ใครเรียนจบแล้วนะอืมเราอย่างเราก็ขอล่วงหน้าเพราะมันค่อนข้างใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์สำหรับบริษัทเราอืมส่วนเพื่อนเราอ่ะยังเรียนไม่จบเราให้เพื่อนไปขอเป็นตัวเอกสารรับรองความเป็นนักศึกษาว่ายังอยู่ในสถานะเออยังเรียนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะคะแล้วก็สิ่งอีกสองสิ่งที่สำคัญก็คือแลกเงินนั่นเองทุกคนซึ่งเขาอะโชคดีมากเพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินเกาหลีลงหนักมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอันเนี้ยเราอะลองไปดูในเว็บ Klook มาซึ่งจริงๆอะมันมีซิมที่เป็นบัตร T-Money ด้วยซึ่งบัตร T-Money เราต้องใช้อยู่แล้วสำหรับการเดินทางที่เกาหลีใช่ไหมก็เลยมาซื้ออันนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือมันจะเป็นตัวเปิดโรมมิ่งอะทุกคนแต่เป็นโรมมิ่งที่เป็นแพ็กเกจก็คือเราไปซื้อหน้าศูนย์ได้เลยแค่บอกเขาว่าขอซื้อซิมไปต่างประเทศหน่อยค่ะเขาก็จะถามพวกรายละเอียดนู่นนั่นเราก็ไปเลือกเอาเนาะอันนี้ก็เป็นในส่วนคร่าวๆของพวกเอกสารเนาะเราก็ทำเป็นแฟ้มไว้แบบนี้เลยเยอะมากไม่เคยไปประเทศไหนที่จะต้องทำอะไรขนาดนี้มาก่อนแกฉันงงแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับพวกที่ต้องลงทะเบียนก็คือ Q Code ค่ะทุกคนช่วงนี้ยังต้องทำอยู่นะคะเราไปเช็คหน้าเว็บ Official ของประเทศเกาหลีมาแล้ว Q Code จะยังต้องทำถึงเดือนกันยายนปีนี้นะคือถ้าใครไปหลังเดือนกันยายนปีนี้ก็คือ Q Code ไม่ต้องทำแล้วคือเขาให้ทำล่วงหน้าแค่สามวันจ้าอีฉันอ่ะตั้งใจจะเตรียมตัวไว้ก่อนไปทำแต่ต้นเดือนก็คือทำไมมันไม่ให้กูกดต่อวะก็มีความงง ดีนะที่แบบมีพี่ที่รู้จักเพิ่งกลับจากเกาหลีก็มาเฉลยว่าอ๋อมันต้องทำล่วงหน้าได้แค่สามวันอยากจะแนะนำให้ทำไปล่วงหน้าเพราะว่าถ้าเราไปทำตรงนั้นน่ะเราจะต้องไปเสียเวลาในการต่อคิวเพื่อยื่นใบนั้นให้กับหน้าตมหรือว่าสำนักงานตอนเราไปถึงที่เกาหลีอ่ะอีกทีนึง ในเว็บก็เหมือนเป็นการแบบจองคิวไปล่วงหน้าอะไรประมาณนั้นไม่ต้องไปยืนรอแล้วนะคะ ละเอียดมากฉันฉันดูมีความรู้มากไป โอเคเอาละเราจะเริ่มจัดกระเป๋ากันนะคะในส่วนของ เราไปทั้งหมดหกวันห้าคืนก็คือเราอะกะว่า เราจะเตรียมเสื้อผ้าไปแค่ประมาณ สามถึงสี่ วันเพราะฉะนั้นชุดที่จะเอาไป ก็จะเป็น ประมาณ อย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ อันเนี้ยจะเป็นแบบ เดรสยาวเว้ยแกแต่ว่าช่วงเนี้ยอากาศที่เกาหลีมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบแปดในช่วงเช้านะส่วนตอนเย็นน่ะก็จะตกไปเหลือประมาณแบบ สิบแปด สิบเก้า เหมือนเดิมจะมีเป็นพวกแบบ blazer ที่เป็นอย่างนี้ด้วย ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วก็ กางเกง รู้สึกเหมือนตัวนี้จะเป็นเอวต่ำมั้ง กางเกงคาโก้ แบบนี้ส่วนกระเป๋าเราจะเอาไปแค่ใบเดียว พวกชุดชั้นในกางเกงในเสื้อในอะไรอย่างนี้คือเรา มีถุงแบบนี้เยอะมากจากการช้อปปิ้งเราก็จะเอามาแยกใส่พวกถุงแบบนี้ให้มันแบบเออเป็นเซตกันจะได้แบบ manage พื้นที่ในกระเป๋าได้ง่ายด้วย
ต่อมา อันนี้จะเป็นสกินแคร์คร่าวๆที่เราเอาไป ด้วยนะ ก็จะมีพวกแบบ cleanser ยาแต้มสิว cleansing มี makeup wipe แล้วก็ พวกครีมมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็น้องคนนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง เครื่องสำอางเอาจริงก็อาจจะไม่เอาไปเยอะอาจจะเอาไปแค่ตัวหลักๆที่ไม่ได้จะซื้อใหม่พวกกันแดดพวกแบบ รองพื้นที่เขียนคิ้วอะไรเงี้ยส่วนรองเท้าแน่นอนว่าน้องครอก ต้องไปกับฉันแน่นอนค่ะแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เราจะเอาไปก็คือบูทสีดำแบบนี้นะเดี๋ยวเราขอลองจัดกระเป๋าดูก่อนว่า เราจะ manage พื้นที่ยังไงมันเหลือพื้นที่ให้เราไปช็อปได้มากที่สุดด้วยกันนะคะทุกคน
예민하다 나 lately 너 없이는 매일매일이 yeah. I can't sleep at night. 네 생각에 또 새벽 세 시 oh oh. 알려줄 거야 they can have it no more. 봐봐 여기 내 이름 써있다고 Yeah.
เริ่มละ คนไปเกาหลีเยอะมาก แบบ แบบมากแบบงง แล้วคนที่สนามบินก็คือเยอะมาก ถ้าเกิดว่ามาแบบ ช้ากว่านี้อีกสักชั่วโมงหนึ่งอะคิดว่าคงต้องวิ่งแล้ว ดีที่เราเผื่อชั่วโมงเผื่อประมาณสี่ชั่วโมง นี่ก็เกือบจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว แค่แบบเช็คอินนู่นนี่นั่น ทุกคนตอนนี้เราเหลือเวลาก็เลยมาหาอะไรกินใน ในเกตนะ ก็คือกูเจอมาม่าร้อยเก้าบาท กูเดินมากินบอนชอนดีกว่าสองเก้าเก้าเนาะหารกับเพื่อน ตอนนี้ก็คือรอไก่อยู่นะคะทุกคน
เรา
เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องอาจจะถ่ายบอนชอนให้ดูกรุบกริบนิดนึง เล็บฉันน่ารักจัง ตอนตอนนี้เราก็ถึงที่เกาหลีแล้ว ตอนลงมา
ที่เด็ดก็ได้อะที่เด็ด
ยมมากเนาะอยู่บนเครื่องบินก็ไม่ได้นอน อะไรก็ไม่รู้ ห้าชั่วโมงรู้สึกว่านานมาก แล้วตอนนี้ก็คือปวดตัวไปหมด เรากำลังจะไปขึ้นบัสกันนะ แต่ปัญหาก็คือ เน็ตดิฉันใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวตอนนี้แผนเราก็คือจะไป เอากระเป๋าไปไว้ที่โรงแรมก่อน แล้วก็น่าจะออกไปหาอะไรกินแถวฮงแด เดี๋ยวเราจะไปด้วยบัตรนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ตมก็คือผ่านมาง่ายมาก น่าจะเพราะแบบเอกสารเราครบด้วยมั้ง หลักๆ คือแบบแค่มีใบรับรองแบบการทำงานอะไรเงี้ย อย่างเพื่อนเราอะยังเรียนไม่จบใช่ปะ เราก็ให้เพื่อนขอเป็น ใบรับรองอะไรวะการเป็นนักศึกษาใช่ปะ
อืมใช่เขาก็ดูแค่นั้นแหละ
เออ เออเขาก็ดูแค่ใบแค่ใบนั้นเลยเว้ย
ง่ายมาก
แผนท่องแผนที่อะไรมึงไม่ต้องทำนะ
แล้วก็ไฟท์
ไม่ต้องแหกตาทำนะคะ เออ แล้วก็แบบตั๋วกลับอะไรเงี้ยโรงแรมแค่นั้น แค่นั้นเลยไม่ถามอะไรเลย ก็ให้สแกนนิ้วถ่ายรูปจบเดินออกมาสวย
เข้าช่องผู้หญิงเข้าช่องผู้หญิง
ๆเออ ต้องเป็นช่องอาจุมมาผู้หญิงนะ สุดๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ ระหว่างออกจากสนามบินไปให้ดูคร่าวๆแล้วกัน รถคือออกตรงเวลามาก ตรงเป๊ะ
I just want you to call my phone right now. I just wanna hear your line. Cause I know what you like, boy.
ห้องพักของเรา ในทริปนี้ ทุกคนแปลงร่างแล้วค่ะ แปลงร่าง แปลงร่างแล้ว เราพักที่แกรนด์ไฮแอทนะทุกคน
อุ้ย
อยู่อีแฮวอน ตอนนี้กำลังจะเดินไป ซื้อ
ยังไงดีวะ
ทีมันนี่ให้เพื่อน คือฉันอะมีเงินในบัตรพอแค่คนเดียวสำหรับการขึ้นบัส ก็เลยขึ้นบัสไม่ได้นะ ต้องไป subway ก่อน เพื่อไปหาซื้อบัตรทีมันนี่แล้วก็เติมเงินให้เพื่อน คืออากาศดีมาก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  ไม่ร้อนเลยแกเหมือนหน้าหนาวที่ไทยแล้วก็แบบ คือเดินสบายอะเดินไปไหน
แล้วแล้วมึงจะเดินไปไหน
ไม่ดูแมปให้กูอะ
เอามึงไม่ดูอ่ะ
ตบตีกันหนึ่ง มึงทางก็
จับกูไว้จับกูไว้
เกาะกัน อย่าหาใส่ส้นสูงเชียว
ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วเดินไปทางไหนอะ
เฮ้ยผมฉันเลิศมาก เดี๋ยวไปถึง subway แล้วค่อยไปต่อกันนะว่า เราได้บัตรมาแล้วจะยังไงไปไหนต่อ
สู้เขา มึง มึงถ่ายกู
มื้อแรกที่เกาหลี อยากแบบงงแบบสับแบบสั่งไม่เป็นแบบต้องให้กูสั่งเหมือนกันสองอย่าง แล้วกูจะกินอย่างอื่นก็ไม่ให้กูสั่ง งงมากเพื่อนๆ ชาวเน็ตทุกคนช่วยกูด้วย แล้วพนักงานพูดอังกฤษไม่ได้ ฉันจะร้องไห้แล้ว ชิมนี้เป็นไง มัน มันคือผัดวุ้นเส้น something ที่มี อันนี้สั่งเป็นหมูมา ไม่รู้เหมือนมีเหมือนมีไส้ด้วยหรือเปล่า แต่บรรยากาศคือเกาหลีปะแก เกาหลีปะเกาหลีสุดๆ จากที่ช้อปปิ้งมาแบบ
ยังค่ะยังไม่ล้มละลายค่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฉันยังมีเสื้อผ้ากระเป๋าและรองเท้าที่ฉันต้องไปตามเก็บอีก
ตอนนี้ก็กำลังจะพาเพื่อนมาเช็คอินกับ ต้นไม้สีแดง งงปะ
มันต้องมุมไหนวะ
เนาะ เออนางก็อยากถ่ายมันคือต้นจริงอ่ะ มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราน่าจะไปเดินฮงแดกัน แล้วก็จะไปดูสปาวร้านรองเท้า ตอนดึกจะกินเต็นท์แดงค่ะ อันนี้ไฮไลท์เลย นี่เพิ่งวันแรกเองนะ สุด
มึง คือมันจะแดงได้ยังไงวะ
เดี๋ยวไปเจอกันในที่ต่อไป คนตอนนี้เราก็เริ่มช้อปปิ้งกันแล้ว เราเพิ่งผ่านร้านชูเพนข้างล่างมาที่เป็นร้านรองเท้าใช่ปะแต่ตอนนี้เพื่อนอะอยากขึ้นมาสเปา มันเป็นเสื้อผ้าใช่ปะ ที่มันเคย collab กับพวกแฮร์รี่พอตเตอร์พวกสนุปปี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าคอลเลกชันหน้าร้อนนี้จะมีอะไรบ้างทุกคน มาเดือนพฤษภาบอกเลยว่า เอามาแสนหนึ่งก็ไม่พอค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าคือซื้อกลับไปใส่ที่ไทยได้หมดเลยแม่ แล้วลมละลายมาก อุ้ยชุดนอน สุดๆอ่ะ นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ รวม รวมเรา ชุดนอนแบบจุกๆอ่ะ เช็คอิน รสครีมชีสคนเลิศ รสช็อกโกแลตกินยัง ช็อกโกแลตกินเดี๋ยว ขากลับ คนเจอแล้ว
잠 을 들려고 잠을 들려 해도 네 생각에 또 새벽 세 시 oh oh.
ปังไข่
One, two, three, four. Baby got me looking so 멀리든 언제든지 달려와 바쁜 척도 없이 넌 나타나 이게 말이 되니 난 물어 It's glowing, it's glowing now. 너랑만 있으면 무서울 게 없어. 갈증 메워진 더 메워진.
หนึ่งสองสาม ขณะนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง สภาพตอนนี้ก็คือ ถอดรองเท้าแล้วอะคือไม่ไหวจริงคือแบบ อย่าหาใส่ส้นสูงเด็ดขาด คือนี่ ตอนนี้เท้าไหลไปแล้วอะ ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้แล้วถ้าไม่นั่งพักก็คือไม่ไหวแล้วอะ ช้อปปิ้งกันอย่างหนักหน่วงมากตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามจนถึงตอนนี้สามทุ่มครึ่ง ยังยังไม่พอยังเข้าร้านไม่ครบเลยคือร้านเยอะมากแบบมาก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 กอไก่ล้านตัว มันไม่หายปวดเท้าง่ายๆ นอกจากเสียค่ามาเที่ยวแล้วอะ
ไปเสียค่ายาสองร้อยกับกู
เออเสียค่ายาแก้ปวดอีกกลับไปเสียค่าหมอนวดอีกอีสัตว์ ไม่หยุด เดี๋ยวเราจะไปกินเต็นท์แดงกันมื้อดึกแล้วก็คงจะกลับเข้าโรงแรมแล้วคิดต้องกลับแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่เต็นท์แดงให้ดูว่าเรากินอะไรบ้างแล้วก็อยู่แถวไหนนะทุกคน ตอนนี้ขอนั่งพักแป๊บนึงแต่อากาศดีมากแบบตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบสิบเก้ายี่สิบเองมั้งคือแบบเลิศอะเดินเพลินถ้าไม่นับรองเท้าอะนะก็เพลินอยู่ ประมาณนั้น ว้ายฝนจะตก เดี๋ยวเจอกันที่เต็นท์แดงนะทุกคน
Cause I know what you like, boy. You're my chemical like boy. 멀리든 언제든지 달려와.
อันนี้ก็คือได้โตแล้วแต่ความความยากก็คือการสื่อสารกับป้าว่าจะกินอะไร ไม่กินโซจู จะเอาโซจูรสองุ่นไม่มี ป้าก็พูดว่า บุลลาบุลลาบุลาจูเซลไม่รู้แล้วเอา โอเคเปลี่ยนไม่ได้ เราก็เลยต้องกินโค้กโซจูเบียร์ และอาหารที่สั่งมาตอนนี้ก็คือได้เป็นต๊อกกับปลาซึ่งคิดว่าอุด้งที่สั่งไปป้าคือไม่รู้เรื่อง คิดว่ากูน่าจะต้องสั่งใหม่แล้ว ก็จอยๆแต่ว่า แนะนำว่าให้มากันเยอะๆจะดีกว่าเพราะว่า คนเกาหลีเมากันสุดมากแบบแบบตัวเองยังไปต่อ มันก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงทุกคนเพราะว่าเรามากับเพื่อนสองคนใช่ป่ะเราก็แอบกลัวก็คิดว่าเออ กินเสร็จก็จะรีบกลับกลับกลับบัสอะไรเงี้ยคงไม่กลับ subway เพราะว่า subway อะเปี่ยวมากแล้วก็มืดมากด้วยถ้าใครมาก็อยากเปิดประสบการณ์แล้วกันเอาใช้คำนี้ ก็มา แต่ถ้าไม่อยากมาลำบากไม่อยากมางงก็ไม่ต้องมาดีกว่าสำหรับเต็นท์แดงในวันนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันวันที่สองเลยบ๊ายบายอวยพรเราด้วยนะทุกคน